ถ้ามีคนคนหนึ่งทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมอยู่70ปีแบบนี้สร้างภาพไหมคนคนนี้ลงทุนด้านโด้นไปในที่ไกลๆไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่มีในแผนที่ต้องเอาแผนที่มาต่อเองต้องนั่งรถวันละหลายๆชั่วโมงไปตามบนถนนดินขรุขคระฝุ่นตลบตกลมกว่าจะถึงที่หมายเสียงขับรถลุยลำทารที่น้ำไหลเชี่ยวมากๆไม่รู้ว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้น ปีหนึ่งออกลุยน้ำย่ำโคลนไตเขาปีละ8เดือนอีกสี่เดือนที่เหลือก็ทำนานในบ้านทำวิจัยในสวนคิดค้นแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแรงน้ำร่อยจราจรติดขัดคิดหาอาหารโปรตีนให้คนขาดโอกาสหาอาหารเจลให้คนเป็นมะเร็งกินได้ทำงานไม่มีคำว่าเสาไม่มีคำว่าอาทิตย์ทำอย่างนี้อยู่เป็น10บสปีนักข่าวก็ไม่มียุคที่โซเชียลไม่ได้ออกไปไลฟ์สด นักข่าวหรือตำรวจยังได้กินข้าวก่อนอีกจะต้องทำงานอะไรนักหนาข่าวในพระราชสำนักออกจริงแค่ไม่กี่นาทีคุยนิดเดียวเก็บภาพได้ก็พอแล้วมะตัดทริปปิ้นฟังรายงานก็จบแล้ว <S <S ถ้าจะแค่สร้างภาพจำเป็นไหมที่เวลาอยู่บ้านไม่มีนักข่าวไม่มีกล้องต้องเปิดวิทยุสื่อสารนั่งฟังเหตุด่วนเหตุร้ายของบ้านเมืองแถมพอให้คำแนะนำเจ้าหน้าที่ทำอย่างนี้จนแก่ จำเป็นไหมต้องออกแบบสอาวาศเพื่อรับสัญญาณวิทยุไว้ติดต่อกับเจ้าหน้าที่คนทํางานในที่ไกลแสนไกลในยุคที่โทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตยังเข้าไม่ถึงอายุวัยเกษียณแล้วยังมาตั้งมูลนิธิเพื่อการพัฒนาจัดสรรจัดการงานคิดค้นทฤษฎีใหม่ต้องให้คนเอาคอมพิวเตอร์มาติดที่ข้างเตียงคนไข้เอามาทมําไมก็เอามานั่งทํางานนั่งดูพยากรณ์อากาศเห็นพายุใหญ่ก่อตัวในมหาสมุทรเป็นห่วงน้ําจะท่วม แต่ตัวเองกำลังจะผ่าตัดในไม่กี่ชั่วโมงป่วยก็ป่วยยังมานั่งคิดแก้ปัญหาให้ราษฎรมันไม่ใช่อะไรที่ใครจะมาทำกันได้ง่งายๆคนอะไรจะสร้างภาพได้มายาวนานถึง70ปี